มาทำหมี่เย็นญี่ปุ่นกันครับ
ก่อนอื่นลวกเส้นก่อนครับ ระหว่างรอเส้นสุกมาเตรียมท็อปปิ้งกันก่อนไข่เป็นเส้นๆแบบนี้เลย
หั่น
แตงกวาแฮมก็หั่นเหมือนกัน ปูอัดก็จะฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้นะคร
เตรียมัของ
บของเรียบร้อยแล้วมาใส่จานกันวางเส้นลงไปก่อนแล้วก็
วาง แล้ว
top ด้วยไข่
แฮมเรียงให้สวย
ปูอัดแตงกวาจากนั้นก็โรยด้วยต้นหอมปิดท้ายแบบนี้เล
ๆ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย
ย น่ากินมาก
ส่วนน้ำซุปโค้กจะใช้เป็นน้ำสลัดของ คิว พี นะครับ
สูตรน้ำซุปนี้กำลังฮิตในโซเชียลคือใส่โชยุผสมกับน้ำสลัดงาคั่วญี่ปุ่นแล้วคนให้เข้ากัน
เที่ยวเลย แล้ว ก็จะได้น้ำซุปหน้าตาน่ากินแบบนี้เลยครับ จิ้มลงมาแบบนี้เลยครับ ไปครับคำโตๆ อืม สูตรนี้จะมีความนัวนัวอร่อยมากๆเลยครับ อันนี้โค้กชอบมากๆ แนะนำเลย
ส่วนน้ำซุปอีกสูตรเนี่ย
โค้กจะใช้เป็นน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นของ คิว พี อย่างเดียวเลยนะครับ
เขย่าขวดก่อนเทใส่ถ้วยด้วยนะ
จิ้มลงไปแบบนี้เลย อืม อันนี้ก็อร่อย กินกับน้ำสลัดงาซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ยรสชาติจะออกกลมกล่อมหอมกลิ่นงาโค้กว่าลงตัวมากๆเลยครับ หรือจะราดไปแบบนี้ก็ได้คร
โคักว่าน้ำสลัด
บ
คิว พี เนี่ยสามารถนำไปทำเมนูได้อีกหลากหลายเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเมนูสลัด
หมักผัดราดจิ้มหรือจุ่ม
ไม่วนไม่ซ้ำไม่จำเจ
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสด้วย
สามารถหาซื้อได้ที่โลตัสได้เลยนะครับ